เก้า สิบเจ็ด สิบ
อยากให้เอื้อยเยอะ
อื
ป้าเบิ่งในห้อง
ม สิบห้า
น้องหนาวบ่ลูก
สิบหก
น้องหนาวบ่ น้องบ่ได้หนาวได้นะ <laughs> นอนยิ้มเปื่อยๆให้เอื้อยเอา ให้เอื้อยหยอก เอื้อยให้เอื้อยกล่อมนอน เอ้ย
นอนเด้อนอนนอนนอนดีดี
เฒ่าตุ้ยเอ้ย เฒ่าตุ้ย ทั้งหัวโล้น หัวโล้นต้นน้ำแต่เด็ก ปลาลุงลายตาเด้ค่ะแนวนี้ ปลาลุงลายตาเด้สบายดีปลาลุง สบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยสบายดีเด้อทุกๆคน ลิงสิอ่านหนังสือให้น้องฟังบ่ หึ
กอไข่ข้อไข่ สองขอ ขออย่างไร
ขอควาย
ขอควาย
คอควาย
บ่แมนงองู ตอจอกขอเสือ ซอสร้างยอยุ่ง
ยอยุง
ยอยุ่งตอ เด็กน้อย
ดอเด็ก
ดอเด็ก ตอตา
อืม
พอ พอถุง
อืม
พอผู้
ทอทง
พอทง
นอนก
นอนก บอเบ้ ปอป่าพอเพิง
อืม
พอผลพอผู้ พอไพ่พอแมว
อืม
บอก
พอยา
ยอยา
ยอยา
บอก
ลอลาดา
ดอลาดา
ดอลาดา ลอระฆัง
ดอลิงกินกล้วย
ลอลิงกินกล้วย
ดอบอวี
อืม
ห้าหาน เอาเอา
อืม
เอาเพื่อน
เก่ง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 
กอ ชา งอ
เก่งเก่งเก่ง
งอ อี ชอ อ อี
เก่ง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 
ชอ
ฮีบเรียน อ่านเรียนเด้อ คันอยาก อั่น
ยังเข้าของผู้ใหญ่
คันอยากเข้าห้องผู้ใหญ่
เซอทรงอาเซอ
ข่อยก็เอาเขาเขาเอาเมื่อนี่ข่อยก็กิน
ซังสิงซอแซงซอโออาเอ
มันสิเขาข่อย
โอซันชันชิ
ข่อยเองดอก
กอเอกอหู กาซี
คันอยากขึ้นห้อง ป. หนึ่งน่ะฟ้าวอ่าน
กอเด็ก
เรียนหนังสือพู้นเอื้อยหลิง
กอเด็ก กอเด็ก กอละคังกา
เอ้
อ
ย
อีชออีออ ซอโอ ซอสี
อาจารย์
ยาฮู
เอื้อยหลิงอ่านหนังสือให้ฟังบ่ เฮ้ย นอนเด้อ
ลูกบอ
เอ้
ล
ย
เล่น รถ ฟ้า
ไอ้มีบุญขี้ไห้ มีบุญขี้ไห้
นั่น เป็นหยัง อิ่มเลยมีทอง
ลงแล้ว โลร้อยห้าสิบลงแล้ว ป่นแก่ป่นอ่อน
ลงหากินอิ่มเลย แม่อีน่าไปหา
<laughs> ป่นแก่ป่นอ่อน
งัวแตง
อืม
สตรอเบอรี่
โอ้ย อย่าเขียนใส่นั่นน่ะ อย่าเขียนใส่นั่นน่ะ เอ้า อาบน้ำแล้วอารมณ์ดี โอ้ย อาบน้ำแล้วอารมณ์ดี นอนก็นอนน้อยเดียว น้องส่ง น้องทรง เงยหน้าขึ้น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนาน นี่ นี่
นอนได้เดียวก็ตื่นค่ำบ่แม่
คันหูบ่ ร้อยอ่อนไม่แย่หูมาดูน้องคันหูนี่ ฮะ
น้องว่าเป็นแล้วบ่
บ่ยัง จะแลน้องคือแหย่หูตัวเองอยู่ซะ น้องก็คันหู เบิ่ง
เวนั่นเวนั่นวีนั่น
ให้เพิ่นคืออีกนะ ให้เพิ่นคืออีกนะ นำกับหูแบบ คันหู เอาคันหู คันหูคันหูคันหู ตึงตึงตึง ปุ้มปุ้มปุ้ม นี่โอ้ยไปสิดูหยกซะเนาะ เอาแพงแพงเอาแพงกันแพงกันแพงกัน แพง ว้า เอาแพงแพง จุกไปสิมากัดหมู เอาแพงข้างนี้แพงข้างนี้ แพงข้างนี้เอาแพงแพง แพงกันแพงกัน อืม เอาแพงแพง อืมเอาแพงข้างนี้ อืมเอาแพงข้างนี้ อืม อืม เอาแพงแม่แพงแม่ แพงแพง เอาแพงกันแพงกันแพงกัน เอาแพงกัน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 เอาแพงกัน ดึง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 เนี่ยแม่ใหญ่ไปหน้าปลาแล้ว แม่ใหญ่เอ้ยมื้อนี้แม่ใหญ่ไปหน้าปลาเลยนี่ มื้อนี้แม่ใหญ่ไปหน้าปลา
ลิงไม่สนใจ
เป็นยังกูบ่สนใจ
ลิงเฉย
ลิงเฉยแม่ใหญ่แม่ใหญ่ชวนไปหน้าละเฉย บ่แม่ใหญ่ชวนไปหน้าละเฉย ลิง แม่ใหญ่ชวนไปหน้าละเฉย แม่ใหญ่ชวนไปหน้าละเฉยเฮ็ดเฉย เฮ็ดเฉยๆชวนมีบุญเด้อ ชวนมีบุญเด้อมีบุญย่างได้นะมีบุญไปหน้าเด้อ ไปบ่หรือสิเฉยคือไอ้ลิงอีก เฉย มีบุญเฉย เดี๋ยวไปแม่ไปน้ำแม่ใหญ่นะ ไปนะขี่รถถีบ
เงิน
อยู่ ขี่รถถีบขี่เป็นแล้วก็ไปหน้าที่ล่ะ
อย่างเงิน
เอาลิงไปหน้านำเด้อ แม่บุตรว่าอย่าไปสอได้แม่บุตรว่าขี่รถถีบบ่ฮอดหน้า ขี่รถถีบบ่ฮอดหน้าแล้วก็โง่มา อย่าไปสอได้ตรงนั้น
อืม
อย่าไปสอเลย
อืม
เออ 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 ว้าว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 เอาว้าวว้าวว้าว ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวเอาว้าวว้าว เอาให้ดูว้าวว้าว ช่างเด้ช่างเด้ ดึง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  ดึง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  อยากนมแล้วนมมาให้น้องเลยนะ อยากนม นม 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 นม
แต่วันนี้ ฉันจะจัดการแกนะ
ปูเอาเพิร์ดไปเคียนใส่เต็ม เอานมไปให้น้อง เอาอย่าเห็นน้อง ว่า ว่ามัน ไปไปนอนกินไป นอนกินมัมมัมกินนมไป
กินนมกินนมกินนม
อยากกินนมบัดนี้สินอนบัดนี้ อีแม่อย่ากวนข้อยสินอน อีแม่อย่ากวนข้อยสินอน นอนบ่อิ่มเมื่อกี้นี่นอนน้อยเดียวสินอนใหม่